กระตุกได้แล้ว กระตุก เออ โอ้ แม็กกี้ก็เก่ง แม็กกี้ก็เก่ง เอาลง เอาวางลง
ไม่ ไม่ มันติด
เอาวางลง อ๋อเหรอ เอาไว้งั้นเหรอ ถ้างั้น เอาไว้งั้นก่อน ตึงๆ นิดหน่อย กระตุกเลย กระตุกเลย บ่กระตุกมันบ่กิน บ่ มันสิไป กระตุกได้ละมั้งลูก ว่าได้ ว่าได้ เอามันกินหมดแล้วนั่น เอาขึ้นมาใส่ใหม่ แม่คือรู้ว่าแม่ เอาใส่ใหม่ เชือ เชือ เจ้าเชือ เอาละ
มันไม่อยู่ให้
บีบแน่นๆ ตัวน้อย แต่ว่ายังมีตัวมือของ ปลาค้างไว้วะ ปลาปันค้าง ตัวใหญ่เด้ตัวเนี้ย บ้อนบักใหญ่เลยแม่ ให้มันดึงไปลึกๆ ก่อนค่อยกระตุก เอา อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งเด้อลูก เอาลง เอาลง ตุก ว้าว ว้าว ฟ้าวไปเลย เอาใหม่ เอาใหม่
ตรงนี้ให้มันบ้วนกันเหรอ
ฮะ ฮะ โอ้ย อันหมด เหลืออีกด้วยแม่งเลย หลายขั้นเติบเลย
ตรงไหน
เราอัน ใช่น้อยๆ ด้วยน่ะ กูล่ะ เต็มสระเลย เอายอมายกเนาะ ทั้งปลาสลิด ทั้งปลานิลเต็ม เอาเจ้าไปเถอะ
ไม่ทัน
เต็มเลย
แล้ว
แล้วมันจะโดนกัน เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่ดูปลาสลิดก่อน เต็มเลย ว้า หลายอีหลีเด้ค่ะ เยอะมาก พูดล่ะ ปลานิลก็เยอะ มีหนามันได้เยอะวะติ ปลาปันขังไว้ สระใหญ่ สระกว้างมากค่ะ เอาใส่ปะนี่ นี่แม่ว่าจะมาปลาขอนนี่ไหม ไอพี่มองนี่ปลาขอนก็มีเด้พี่นี่ ปลานั่นน้อย ปลาเค็งน้อย อันพุ่นมีคนเอาเลยติว่าปลาขอนทั้งนั้นไหม พุ่นไหม แม่สิเอาปลาขอน แม่อยากเอาปลาขอน แม่อยากถ่ายคลิป
เราพัฒนาอาหารของปลายังไม่รู้ ตอนแรกก็ขี้ไก่เดือน ตอนที่สอง
ปลาสลิดไหม มันหลายอีหลี อีหลู อีหลอ อีหลอ อีหลี ปาด เต็มน้ำ มันเยอะจริงๆ นะ เอานอนเมื่อกี้แม่ เอานอนหมอกหมอกอยู่ ดึงยัง ดึงแล้วตอนนั้น ลงแล้วตอนนั้น เอ้ยอย่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็ได้ลูก
ปลาสลิดตามอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่ดึงให้ เดี๋ยวแม่ดึงขึ้นมา มันจะหลุดลง นั่น ค้างปะ
ปลาอะไรนะ
ปลานิล เฮ็ดหลายแนว ต่อยสะเดาต่อยสะเดา สะเดากลางดง
เอ้าปลา หายลูกพี่
Thank you thank you หมดหลายเลย เยอะมาก ยังไงวะ ยังไงสิเนี่ย นี่ ได้มองแล้ว เราไม่ถึงหรอกข้างบน เอ้ยมันนี่เขามีหมดอ่ะ ยังมาเด้ กำลังหย่อนมัน ส้มยังไงลูกไม่ต้องให้แม่นะลูก โอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้เยอะแล้ว เอาปิดกล้องให้แม่ด้วยเด้อ กล้องมันจะเต็ม ปิดกล้องให้แม่ลูก ผักกระเดาเฝ้า เบ็ดพร้อม เฝ้าเบ็ดกับเฝ้าปลา นั่งเด็ดไอ้ กิ่งผักกระเดานี่ค่ะมัดพร้อม มัดไปน้ำ เฝ้าเบ็ดน้ำ เนาะ ได้หลายอย่างได้หลายประโยชน์ ได้หลายเวียก วิธีลิผักกระเดานี่ลิไปทั้งเครื่องเดียวค่ะ ยังค่อยออกดี เอาใบออก เขามากัดทีเดียวก็ได้หรอก เอาไว้ออกเนี่ย เปลี่ยนเหยื่อใหม่กัน เปลี่ยนเหยื่อก่อนเปลี่ยนเหยื่อก่อน บอกต่อ ลิต่อลิต่อ เออ โอ้ตอนแล้วตอนแล้ว ตอนแล้วตอนแล้ว มันตอนแล้วมันตอนแล้ว ตอนแล้วตอนแล้ว ตอนแล้วค่ะตอนแล้วเลย ตอนดึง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  ดึงแล้วดึงแล้วไปกัน โอ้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 เอาเอาเอา ยอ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 ย โอ้ยนอน ไม่วงไม่วง ไม่วงดูพักสะเดา ไปเก็บกัน เออ ของ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นไปเก็บกันหน่อย เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ เอาปลาไปเก็บแป๊บนึง เอาปลาไปเก็บสักแป๊บ ปลาไปเก็บแป๊บนึงเด้อ เอาไปปลาไปขังมันที่ตายก่อน ปะขึ้นไปแป๊บนึงเดี๋ยวลงมาใหม่เนาะ เอามอไซค์ลงมาพอดี ปลาของแป๊บ ไหนล่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ